เรื่องของคุณยงยุทธวิชัยดิษฐจากกรณีอัลไพน์สนามกอล์ฟอัลไพน์เนี่ยคงจะไม่จบง่ายๆ
ค่ะ ใช่
จริงๆเรื่องนี้ก็มีความซับซ้อนแล้วมันก็มีหลายมิติในตัวของมันเอง เริ่มจากในแง่ของกฎหมาย ในแง่ของกฎหมายนี่คือที่กระทรวงมหาดไทยมีคำสั่งว่าไล่ออกแล้วแน่นอน แต่คำถามที่ต่อมาก็คือว่าคุณยงยุทธจะต้องออกจากตำแหน่งที่อยู่ในปัจจุบันนี้หรือเปล่า
อืม หรือว่าจะล้างมลทินได้เลย
อ่า
คือที่เป็นปัญหาก็คือว่าทางกระทรวงเนี่ยบอกว่าไล่ออก
ค่ะ
แต่เข้าเงื่อนไขพรบล้างมลทิน คือล้างให้อัตโนมัติเลย
อืม
สิ่งที่ถกเถียงกันอยู่ตอนนี้ที่เห็นต่างกันก็คือว่าคุณยงยุทธยังไม่เห็นได้รับโทษเลย
อืม
ทำไมถึงล้างมลทินได้แล้ว ก็เป็นความเห็นที่ที่แตกต่างกันอยู่ แล้วก็ตอนนี้มีการร้องไปที่ทั้งกกต
ค่ะ
ผู้ตรวจการแผ่นดินรัฐสภา แล้วก็สุดท้ายเนี่ยน่าจะไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญที่จะชี้บอกว่ากรณีของคุณยงยุทธเนี่ยล้างมลทินได้อัตโนมัติเลยหรือเปล่า
ศาลรัฐธรรมนูญ
หรือว่าต้องพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีก่อน
อืม
อันนี้คือประเด็นข้อกฎหมายค่ะ
ทีนี้จากข้อกฎหมายก็มีคนยกประเด็นเรื่องจริยธรรมขึ้นมาต่อไปว่าคุณยงยุทธยังเหมาะสมที่จะอยู่ในตำแหน่งต่อไปไหม
อืม
เพราะว่าเป็นทั้งรองนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย แล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วย
ค่ะ อืม ใช่ สามตำแหน่งเลยที่
ซึ่งจริงๆตามรัฐธรรมนูญเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดเคยโดนไล่ออกเนี่ยก็
เป็นไม่ได้เลยใช่ค่ะ
ก็อยู่ไม่ได้ อ่า
สามตำแหน่งเลย ตอนแรกเนี่ยเราคุยกันสองตำแหน่ง สสกับรัฐมนตรี รองนายกกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยใช่ไหมคะแต่ปรากฏว่าตอนหลังไปเปิดดูข้อกฎหมายดูไปดูมาเนี่ย
ค่ะ
หัวหน้าพรรคเพื่อไทย
อืม
ก็ต้องไม่เคยถูกไล่ออกจากราชการด้วย ตรงนี้ก็มีปัญหา
อืม
ทีนี้ล่าสุดที่มีการพูดถึงเรื่องจริยธรรม
ค่ะ
เมื่อวันอังคาร ท่านปปช.ท่านวิชามหาคุณออกมาพูดมีประเด็นหนึ่งน่าสนใจ คือพูดไปถึง ไปถึงทางสถาบันที่คุณยงยุทธเรียนมา
อืมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ใช่ คือทางท่านวิชาเนี่ยมีการบอกว่าทางสถาบันคือจุฬาเนี่ยก็คงไม่ได้มีการสอนให้คุณยงยุทธออกมาแล้วแบบเหมือนบิดเบือน มีการบิดเบือนในข้อกฎหมายแบบนี้
อืม
ประเด็นหนึ่ง แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือบอกว่าเนี่ยจะถึงวันปิยมหาราช ซึ่งเป็นผู้ให้ผู้ก่อตั้งจุฬา
ก็เป็นค่อนข้างแรง
ก็คง ค่อนข้างแรงค่ะแล้วล่าสุดก็มีทางอาจารย์ของจุฬาหลายท่านก็พูดเหมือนกันบอกว่าก็จริงๆแล้วก็คืออยากให้คุณยงยุทธแสดงสปิริตเหมือนกัน
ค่อนข้างแรงทีเดียว ค่ะ
บางท่านก็บอกว่าคือในแง่ความรู้ความสามารถเนี่ยก็เห็นว่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ แต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดข้อสงสัยที่มันดูไม่สง่างามเนี่ยก็
อืม
ควรจะแสดงสปิริตก่อนดีหรือเปล่าค่ะ
ทีนี้จะมีมีทางเลือกที่ว่าแสดงสปิริตนี่อาจจะเกี่ยวกับท่านนายกด้วยหรือเปล่าคะ
อาจจะเกี่ยว คือถ้าสมมุติว่าถ้าคุณยงยุทธเนี่ย มีการลาออกจากตำแหน่งรองนายกหรือว่ารัฐมนตรีมหาดไทยออกมาก่อน
อืม อืม
คือถอยเฉพาะตัวออกมาก่อนเนี่ยคือเรื่องไม่น่าจะไปผูกถึงนายก อ่าเพราะว่าคือกรณีนี้ก็คือเรื่องการตัดสินเรื่องอะไรเนี่ยก็เพิ่งมีการลงโทษ
อืม ค่ะ
แล้วก็ถ้าออกไปแล้วเนี่ยคือในข้อกฎหมายเนี่ยดิฉันยังมองว่า ถ้าจะเอาพรบล้างมลทินมาช่วย อีกทีหนึ่งเพื่อให้กลับมารับตำแหน่งอีกทีคือถ้านายกบอกว่าคุณยงยุทธเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเหมาะที่จะเป็นรัฐมนตรีต่อไปเนี่ยจะแต่งตั้งเข้ามาอีกทีคือกรณีเนี้ยอาจจะไปคล้ายกับกรณีของคุณปลอดประสบได้เพราะว่าคุณปลอดประสบเนี่ยก็คือเคยใช้พรบล้างมลทินเหมือนกันแต่หมายถึงว่า
อืมแต่ว่าเป็น
คือคือโอเคในรายละเอียดเนี่ยจะต่างกันแต่คือผ่านการใช้พรบล้างมลทินแล้วก็มาเป็นรัฐมนตรีอีกได้
อืมแต่ว่ากรณีนั้นก็คือว่าถ้าคุณยงยุทธลาออกไปก่อนก็คล้ายๆกับว่า
ค่ะ
รับรับโทษรับผลจากสิ่งที่เคยทำไปแล้ว
ใช่ ใช่อันนั้นแหละไม่น่าจะมีข้อกังขาว่ายังไม่ได้รับโทษเลยทำไมล้างมลทินได้แล้วค่ะ
อืม นอกจากส่วนของจริยธรรมแล้วส่วนอีกส่วนหนึ่งเกี่ยวกับนายกแน่ๆในมิติการเมือง
อืม ค่ะ ก็ตอนแรกเนี่ยที่มีข่าวเรื่องนี้ออกมา คุณพร้อมพงษ์โฆษกพรรคก็ออกมาบอกเลยบอกว่าข่าวเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาเพราะว่าคนในเพื่อไทยนั่นแหละต้องการปล่อยข่าวเพื่อที่จะ ให้ตำแหน่งจัดแซะเลื่อยขาตำแหน่งคุณ
อืม
ยงยุทธ
กดดันให้มีการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งหนึ่ง
คณะรัฐมนตรี ซึ่งจริงๆมองได้ว่ามันจะเป็นแบบนั้นเพราะว่ากรณีนี้เนี่ยถ้าไม่มีการปูดออกมา ไม่มีใครรู้เหมือนกันนะกว่านักข่าวกว่าผู้สื่อข่าวอะไรจะไปตรวจเจอนี่อาจจะอีกนาน
อืม
แต่อันนี้มันปูดขึ้นมาเพราะว่ามีคนตั้งใจจะปล่อยออกมาทีนี้ในมิติการเมืองเนี่ย เรื่องปรับครม.แน่นอนว่านายกปูก็ไม่อยากปรับก็พยายาม
อืม พูดมาตลอดว่ายังไม่มี
ค่ะเพราะว่าปรับครม.ก็กระเพื่อมในพรรคก็เป็นปัญหาแน่นอน
อืม ถ้างั้นเรื่องนี้ก็ต้องดูไปอีกยาวละค่ะ